ถ้าหากจะพูดถึงสถานที่มูขอพรเรื่องความรักกับพระแม่ลักษมีที่โด่งดังในกรุงเทพแล้วก็แน่นอนว่าหลายคนต้องนึกถึงพระแม่ลักษมีที่ประดิษฐานอยู่ที่ชั้นสี่ของศูนย์การค้าเกษร
พระแม่ลักษมีให้ขอพรวันศุกร์ใช้ดอกบัวสีชมพูนะคะพระแม่ลักษมีก็จะประทานเงินจากผู้ที่มาขอพรประทานความร่มเย็นเป็นสุขและท่านยังช่วยตัดกรรมเก่าเรื่องความรักใครไม่เคยสมหวังเรื่องความรักต้องมาขอพรที่นี่จะสมหวังเรื่องความรักด้วย
หลายคนอาจจะเคยไปเที่ยวย่านลาดพร้าวกันบ่อยๆแต่ก็ไม่รู้ว่าที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็มีพระแม่ลักษมีให้ได้บูชาขอความรักเหมือนกัน ซึ่งประดิษฐานอยู่ตรงอาคารจอดรถตรงข้ามโรงเรียนหอวังเป็นจุดหนึ่งที่มีพลังงานดีๆในกรุงเทพ
ตามโซเชียลอะค่ะก็เลยลองมาดู
มันก็ต้องลองดูอะค่ะ
มาขอพรเรื่องต่างๆ ก็เรื่องการงานต่างๆ
อันนี้มาขอเรื่องความรักค่ะ
ต้องขอละเอียดนิดนึงค่ะเวลาขอคือพูดละเอียดชัดๆเลยก็ท่านก็ให้ตามที่เราขอค่ะ
มาขอเรื่องความรักค่ะ เพราะเห็นพี่ได้เรื่องของการงานเลยมาบ้างค่ะ